เข่าลั่นนะคะ มีเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ยซื้อสนับเข่ามาใส่ได้เลยไหมนะคะ เข่าลั่นนะคะ มีเสียงดังก๊อบแก๊บเวลาขยับเข่า แบบนี้ต้องรีบซื้อสนับเข่ามาใส่เลยช่วยไหมนะคะสำหรับเสียงลั่นในเข่านะคะ หรือว่าเสียงก๊อบแก๊บในเข่าเวลาที่เราขยับโดยมากแล้วเนี่ยมักไม่อันตรายนะคะ ก็อาจจะยังไม่ต้องซื้อสนับเข่ามาใส่นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีอาการเข่าลั่นด้วย ร่วมกับมีอาการปวดเข่าด้วยนะคะ เวลาเดินหรือเวลายืนเนี่ยรู้สึกว่าเข่าจะทรุดๆไม่มั่นคงนะคะ หรือสงสัยว่าจะมีภาวะข้อเสื่อมร่วมด้วยเนี่ย อันเนี้ยสนับเข่าก็อาจจะช่วยได้นะคะ แต่แนะนำว่านอกจากใส่สนับเข่าแล้วก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาที่ต้นเหตุด้วยนะคะ และถ้าท่านใดอยากรู้ว่าเราจะมีท่าออกกำลังนะคะสำหรับบรรเทาอาการหรือเสริมความแข็งแรงของรอบข้อเข่าไหม ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคระบบประสาทนะคะอัมพาตครึ่งซีกนะคะ พาร์กินสัน หรือว่าจะมีคำถามเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามนะคะ ทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์ทางด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ